สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan I kon E-Saan พบคนอีสาน เปิดวิดีโอ โอ้ เอามาขายของกันตั้งแต่นี้เลย ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา โอ้เอามาจัดใหม่บ่เนี่ย
นะ
เอามาจัดใหม่บ่
อันนี้
อันนี้ของเขาของเขาปลูกเองบ่ หรือว่า
นั่นแหละ
รับเขามา
รับเขานั่นแหละ
อ๋อ
จ้า
เขาเอามาจัดใหม่
จัดระวางแผงเลยทีนี้
บ่ ขายฮอดจักทุ่ม
นะ
ขายฮอดจักทุ่ม
โอ้เราขายตั้งแต่ทีหนึ่งที่สองเลย
โอ้
เดี๋ยวมาจัดไว้เฉยๆ
อืม
นะ
อ๋อพ่อค้าขายผัก มาตั้งแต่สองทุ่มสามทุ่ม อ่าภาษาโคราชเขาก็จะพูดแบบ ว่ายังไง เขาเรียกไทเด้งไหมฮะไทเด้ง ไม่เหมือนทางสุรินทร์ศรีสะเกษ ที่บ้าน บ้านเกิดของ <coughs> ปู่ย่าตายายผม เส้นทางนี้จะไป สุรินทร์บุรีรัมย์อุบลราชธานีนะครับ ศรีสะเกษ นี่แหละครับถนนมิตรภาพ ช่วงเข้ากลาง ตัวเมือง จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู ตอนแรกเขาก็จะมีโครงการจะทำเป็นสะพานลอยนะครับแต่ว่าประชาชน ไม่เห็นด้วยก็เลยไม่ได้ทำสะพานลอย ก็ ตอนกลางวันหรือว่าช่วงเลิกเรียนก็ถือว่ารถติดพอสมควรนะครับ ทีนี้ วันนี้ผมได้เข้าไปฟัง ข้อเรียกร้องของแรงงานเมียนมา ที่มาทำงานแถวชลบุรีระยอง โดยละเอียดนะครับผมก็เลยเออ เขาก็ช่างกล้ากล้ายื่นข้อเสนอมาเนาะ ให้กับรัฐบาล รัฐบาลไทยด้วยนะครับ จริงๆข้อเสนอพวกนี้เนี่ยตอนที่ผมพูดไปคลิปที่แล้วอ่ะ เขาจะต้องไปเสนอรัฐบาลของเขาเอง มันมันเป็นข้อเสนอที่เขาควรจะไปพูดกับรัฐบาลของเขาเองนะครับว่า จะต้องจัดสวัสดิการ สิทธิต่างๆ แล้วก็จัดความสามัคคีปรองดอง ขึ้นในประเทศของตัวเองยังไง หรือไม่ถ้าเขาจะไม่พูดเขาอาจจะไม่กล้าพูดกับรัฐบาลของเขาเองก็ ต้องพูดไปถึง องค์กรระหว่างประเทศ อย่าง ยู เอ็น หรือ สิบข้อเรียกร้องนะฮะดูเหมือน บางข้อมันก็ เป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยจัดให้อยู่ได้อยู่แล้วนะครับก็อย่าง จากที่ผมเห็นก็คือเรื่องของ สิทธิการที่ลูกลูกเขาได้เรียนหนังสือแต่ สิบข้อที่เรียกร้องมาทั้งหมดอ่ะ ผมดูแล้วเหมือนว่าเขาจะไม่อยากจะกลับบ้านของเขาแล้วนะครับ สิบข้อที่เขา แล้วเขาก็ คิดได้ยังไงนะครับบอกว่ารัฐบาลไทยจะต้อง รับรองสิทธิ ผู้ลี้ภัยของ เอ่อเขาเรียกอะไร ผู้ที่ผู้ที่ลี้ภัยทางการเมืองอะฮะ มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของ ประเทศไทยนะครับที่จะต้องไปรับรองสิทธิของคนเหล่านั้น เอาแค่ว่า เราไม่ดำเนินคดีในข้อหา ผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย มันก็ก็พอสมควรแล้วนะครับเพราะว่าผมว่าถ้า ผู้ที่เขาเป็น ผู้ลี้ภัยทางการเมืองเขาก็คงไม่ไม่ได้เป็นผู้เข้ามาใช้แรงงานอยู่แล้วนะครับโดยสิทธิมนุษยชนแล้วก็คงไม่กลับ ไม่ส่งเขากลับไปตาย แล้วก็ผมเคยไปที่สมุทรสาครนะก็ผมก็เห็นเด็กๆเด็ก เด็กลูกของคนงานชาวพม่าชาวเมียนมานะฮะซึ่ง ตอนที่ผมถามนะเด็กเด็กเหล่านี้ไม่ได้เกิดในประเทศไทยนะครับเข้ามาทีหลัง ก็เด็ก ขวบสองขวบนะฮะเข้ามาทีหลังตามพ่อแม่เข้ามา คือเด็กเหล่านี้ก็ไม่ได้สัญชาติไทยนะครับแต่ว่า ก็ถ้าให้อยู่ที่นู่นเขาก็คงจะไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับใครนะก็เลยต้องให้กลับเข้ามาในให้มาอยู่ในประเทศของเรา อ่า รัฐบาลไทยก็ รุ่มอร่วยพอสมควรแล้ว ตอนนี้ผมจะพาเดินไป ตอนนี้ไปอยู่หน้า อ่าอันนี้ประตู ประตูคนแสนคนล้าน <laughs> ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน อยู่ที่เดี๋ยวผมจะเดินไปลานยาโมนะครับ ลานยาโมก็ ท้าวสุรนารี ก็ตามพงศาวดารหรือว่าตามประวัติศาสตร์บันทึกไว้ก็ เป็นเจ้าเมือง นครราชสีมาซึ่ง เป็นผู้นำ ชาวนครราชสีมาเนี่ย ต่อต้านกับเจ้าอนุวงศ์ หรือ ผมก็นั้น ก็เขาเรียกว่ากบฏเจ้าอนุวงศ์ตอนนั้นนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าทำกบฏ แล้วสำเร็จก็จะเป็นวีรบุรุษ แต่ถ้าทำไม่สำเร็จก็กลายเป็นกบฏไปนะครับเหมือนประเทศไทยตอนนี้ที่ ทำรัฐประหารกัน พูดถึงรัฐประหารแล้วก็คงจะมีคงจะไม่มีอีกแล้วคงจะมีครั้งสุดท้ายก็ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนั่นแหละฮะ พูดถึงนะ มันก็จะมีสตรีทอาร์ต จังหวัดนครราชสีมาก็เป็นจังหวัด จะว่าใหญ่ไหมผมว่ามันไม่ใหญ่นะเพราะมันไม่มีเมืองเลยนะ ก็มีโรงแรม ถ้าเมืองใหญ่จริงๆก็จะเป็นน่าจะเป็นขอนแก่นอุบลก็ใหญ่นะครับ ขอนแก่นอุดรอุบล เมืองของจังหวัดนครราชสีมาก็จะมีอยู่แค่ริมริม ริมถนนมิตรภาพไม่เท่าไหร่เองนะฮะ แล้วก็นครราชสีมาไม่มีตึกสูงเท่ากับขอนแก่น ก็จะมีร้านค้าเปิด ผมก็มาอยู่ที่นี่ ก็จนพูดภาษาคล้ายๆโคราชได้แล้ว โอ้โห น่าน่าเที่ยวนะ บรรยากาศก็จะมืดๆนะไม่ได้เน้นถ่ายให้ดูวิวนะครับ คือเน้นเล่าเรื่องให้ฟังมากกว่า พูดถึง ลาว ก็ตอนนี้ก็เขาเรียกอะไรดราม่าออกมาเรื่อยๆนะ ก็แล้วแต่การรับรู้นะฮะเพราะว่า ถ้าพูดถึงประเทศรอบบ้านผมก็ไม่ได้ว่าไทยกับเขาเนี่ยก็จะมีประวัติศาสตร์อะไรที่ดีต่อกันเท่าไหร่โดยเฉพาะเวียดนาม เราก็เป็น ฐานทัพ ให้อเมริกา เอา ไปรบกับเขานะฮะเพราะว่าตอนตอนนี้เขาก็เป็นเวียดนามด้วยกันแล้ว คนเวียดนามเหนือก็ คนเวียดนามเหนือส่วนมากก็หนีไปอยู่อเมริกา แต่ที่อยู่ในไทย ที่อยู่ในไทยเนี่ยมัน น่าจะเข้ามาก่อนที่เวียดนาม ที่ไส้ง่อนจะแตก เพราะดูแล้วมัน ผมในยุคสงครามเวียดนามผมก็ รับรู้ว่าคนเวียดนาม บางบางส่วนเนี่ยมันหลบเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ไม่ได้ออกไปเลยอย่างที่มาอยู่ที่ นครพนมสกลนคร เราจะทำทำ ไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะถึง ลานยาโม ที่ท่านจะมาซื้ออะไร อืม อืม <laughs> นอกจากยาโม คือท้าวสุรนารีแล้วก็จะมี นางสาวบุญเหลือ นางสาวบุญเหลือเป็นผู้ช่วยของ ท่านท้าวสุรนารีนะฮะในการ ต่อต้านกองทัพจากเวียงจันทร์ตอนนั้น พูดถึงเวียงจันทร์ก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงคุณยาย ซึ่งเป็นสาวมาจากเมืองเวียงจันทร์ นามสกุลก็บอกเลยว่า เวียงจันทร์คือจันทา ก็ส่วนนี้น่าจะเพี้ยนมาเป็นจันทราเป็นของไทย เนี่ยครับ โรงแรมศรีรัตน์ เขาขายอะไรเนี่ยเขายังขายของกันอยู่เลย สำหรับท่านไหนที่ชอบเที่ยวนะฮะแต่ไม่มีโอกาสเที่ยวผมก็ เหมือนทำคลิปพาเที่ยวด้วย ตอนนี้ก็ ผม มีแรงงานชาวเมียนมาอยู่แถวนี้เหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าทางอีสานเนี่ยจะ ลาว ลาวกับกัมพูชาค่อนข้างจะเยอะ มาทำงานร้านอาหาร ก็มีคนบางคนก็ เห็นยูทูบเบอร์บางคนก็พาดหัวคลิปซะน่ากลัวบอกว่าพม่า จะยึดไทยแล้ว โอ้ถ้าคิดจะยึดไทยได้จริงๆนะฮะ เอา กัญชา ถ้าคุณคิดจะยึดไทยได้จริงๆผมว่า พากันกลับไป รบกับ พากันกลับไปรบกับ ทหารที่ยึดอำนาจอยู่ดีกว่านะฮะ ลองเข้าไปกลับไปสักสองสามล้านคนมันยังไงมันก็ ยิงยังไงก็ไม่หมดอะ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กันไปเลย ไปพาไปไหว้ยาโม ใครค่อย ถ้าพูดถึงยาโมก็ใครที่มาลอดประตูชุมพล เขาบอกว่าลอดประตูชุมพลแล้วจะได้มาถ้าผู้ชายถ้าผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงถ้าใครมาลอดประตูชุมพลแล้วจะได้มาเป็นสะใภ้ เมืองนครราชสีมา แต่ผมก็ไม่ได้เคยมาลอดนะฮะ ทั้งผัวทั้งเมียก็เป็นคนจังหวัดสุรินทร์สุดท้ายได้มาอยู่จังหวัดโคราช อันนี้ก็เป็นความเชื่อ มีเทศกิจด้วย ห้องน้ำลงไปลึกจังเลย ก็ยังมีคนมาบนอยู่นะ ก็จะมีเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจไหมครับ ปกติถ้ากลางวันก็จะมี รำแก้บน รำถวาย ยาโม ยาโมชอบรำเพลงโคราช โอ้ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ครับ นะครับ มีองค์เล็กองค์โต ผมก็มาบ่อยนะครับโคราชเขาให้ถอดรองเท้าผมใส่ขึ้นมาเลย นี่ครับ อ่ามาถึงแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ท่านเข้ามาติดท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของผมใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ